คุ่ช่าปลาไฟ ดูโอสยบมารโคตรมหาปลัย
ร่วมปฏิบัติการโดย เพิ่มการใส่ใจตัวเองด้วยเฟนาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราบุญ
ตอนที่หนูทราบอะค่ะ คือเพื่อนน้องอะค่ะเขาโทรไปบอกเขาโทรไปว่าน้องอะมีอาการชัก อาการตัวเย็นแล้วก็ร้องกรี๊ดตลอด เป็นครั้งแรกก็น่าจะเป็นที่โรงเรียนอะค่ะ ประมาณเดือน7หรือเดือน8ของปี63อะค่ะ แล้วก็มีพระองค์หนึ่งที่ว่าท่านดูให้ ท่านจะให้เย็บขันห้าไปขอขมาก็ทำทุกอย่าง ก็หายไปพักหนึ่งพอกลับมาก็มาเป็น แล้วก็บางทีก็เห็นอาจารย์เขาพูดว่าอุ้มไปห้องดนตรีไทยอะเขาก็จะหายเขาก็จะเย็นขึ้น
พี่ไพศาลอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ไม่ กูถามมึงนิดนึง เขาให้กูถามอ่ะ กูอ่ะเป็นทนาย วันเนี้ย มึงให้กูมาเนี่ย ให้มาจับผีใช่ไหม
อ่า
ให้กูมาจับผี
อ่า
โอเคนะให้กูมาจับผี
ก็กูอยากจะรู้ว่าผีมันกลัวทนายไหมแค่นี้แหละประเด็นน่ะ
โอเคได้
มาเสร็จแล้วค่อยตัดสินใจ ถ้าต้องมาจับผี
ก็ต้องให้สิทธิ์ผีก่อนว่าเขามีสิทธิ์ที่จะไม่พูดคำพูดของเขาอาจจะเป็นหลักฐานในศาลได้เขาก็ต้องมีสิทธิ์ได้รับคนใกล้ชิดและทนายก็จะบอกผีแบบนี้แหละ ก็ไหนๆก็ไหนๆเราก็ต้องเป็นแบบนั้นอ่ะ มันโคตรงงเลย มึงเอากูมาทำอะไรเนี่ย อ้าวนี่บันทึกอยู่เหรอ สวัสดีครับสวัสดีเฮ้ยดีขึ้นยัง ไป อ้าวผิดกรผิดคันแกล้ง เฮ้ยเดี๋ยวกูเจจาเจ้าวาดให้ให้เจจาเข้าวาดก่อนใจเย็นตะล่อมแล้วให้เขาเปิดให้เราแล้วน้องผู้เสียหายที่โดนผีเข้ามาวะ
มาดิ
สวัสดีลูก
เดี๋ยวให้ทนายไปคุยกับ รักษาการกันไป
เจ้าวาด ให้เขาแล้วน้องผู้เสียหายที่โดนผีเข้าอยู่ไหนอะ ขอคุยหน่อยดิ น้องผู้เสียหายนะมาหาหน่อย น้องคนไหนที่โดนผีเข้า อ่ะ อันนี้พี่ไพศาลนะครับหนูเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
ก็ช่วงแรกๆมันวันนั้นเป็นงานศพค่ะเป็นงานบวช แล้ว ที่หนูเห็นนะคะมีผู้หญิง ผมยาวใส่ชุดขาวค่ะไม่มีลวดลายเขายืนอยู่ตรงท่อน้ำค่ะแล้วพอสักพักนึงเขาก็ยิ้มให้หนูพอหนูยิ้มให้ แล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยค่ะที่หนูเห็นเป็นช่วง วัด หนูนั่งอยู่ในโรงเรียนแต่เป็นช่วงวัดค่ะที่หนูเห็น
อ๋อโอเค โอเคนะโอเคได้เดี๋ยวเราไปคุยเจ้าวาด
ได้ครับพี่
งั้น
อาการเขาเป็นยังไงพี่
ก็ทุกครั้งผมก็ไม่เห็นแต่เขาชักแล้วดิ้นแล้วร้องไห้ไว้นะครับ
นอกจากน้องคนนี้เคยมีเด็กในโรงเรียนคนอื่นเห็นเหตุการณ์เจอแบบนี้ไหมฮะ
ทุกคน
ส่วนตัวก็ไม่เชื่อครับว่าน่าจะเกิดจากแบบว่าน้อยใจพ่อแม่มากกว่า
อันนี้ทนายไพศาลนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปคุยกับเจ้าวาดเดี๋ยวขออนุญาตท่าน
ให้ไปคุย
นะครับเดี๋ยวกุฏิอยู่ไหน
เดี๋ยวท่านอยู่ด้านหลัง
เฮ้ย
อยู่ด้านหลัง
นะไปคุยก่อนดิ มันยังไม่ไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูจะเนี่ยให้เขาพาไปคุยอยู่
มึงไปเลยพอเห็นกล้องมึงไม่ต้องห่วงกล้องยังไม่ถ่าย
ไป
วัดเตอร์ผม
ขอคุยเจ้าวาดหน่อย
เลยต้องขออนุญาตพระคุณเจ้าแค่เราทำให้เขาสบายใจแล้วเราก็กลับไปครับ ครับ ได้นะครับ ได้ฮะต้องกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้า
คือหนูเห็นน่ะ ครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
อายุ13
ตอนนี้เท่าไหร่
14ค่ะ
เห็นมา1 ปีแล้ว
ใช่
เห็นครั้งแรกหน้าตาเป็นไง
เป็นผู้หญิงมาลักษณะคนโบราณเลยค่ะ
เอาแล้วครั้งแรกหนูไข้ไหมเหรอลูก
มีค่ะเป็น 2-3 วัน เขายิ้มให้หนูก่อนแล้วหนูก็เลยยิ้มกลับหนูคิดว่าเป็นคนค่ะ
อ๋อ แล้วยังไงต่อหลังจากนั้นผีเริ่มเข้าหนูเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูเห็นมากี่ครั้งแล้วครับ
หลายครั้งแล้วค่ะช่วงประมาณวันบวชแล้วก็วันโกนแล้วก็วันที่เพื่อนเจอ
วันนี้วันโกน พรุ่งนี้คือวันพระ และคลิปที่ส่งไปให้หมอนะคือใครเป็นคนถ่าย
หนูค่ะ
แล้วเขาพูดว่าไงในคลิปอ่ะ
ไม่อะในคลิปคือไม่พูดอะไรเลยคือที่ถ่ายคลิปไปคือเพื่อนร้องอย่างเดียว
หนูกลัวเหรอ
น้องครับตอนนั้นที่เจอเนี่ยเขายิ้มให้เราเรายิ้มตอบกลับใช่ไหม
ใช่
หลังจากนั้นอาการเป็นยังไง
มันก็ พอก่อนจะเป็นมันก็มือลอยๆค่ะแล้วก็มีน้ำตาไหลออกมา
ต้องจับมือลุงเลยกำแน่ๆเลยกำมือลุงเลย เป็นไงสั่นเหรอขนลุก รู้สึกไงอ่ะ จ้องตาลุงเลย เหนื่อยเหรอ เหมือนจะจำเข้า นี่เคยจับน้องมานะ อ่ะพอก่อน น้ำตาออก
หนูเห็นเขาไหม เห็นเขาไหมเขาอยู่ตรงไหน
ใจเย็นใจเย็นอาจจะเอาลุงไม่แต่เดี๋ยวสักพักก่อนเดี๋ยวลุงเคลียร์ อันนี้คืออะไรเอ่ย
ขันที่ว่าไป ยกขันห้าขอขมามา
ขอเขามาแล้วไม่หายจะขอทำไม ขอมาแล้วไม่หายไม่ขอมาหรอก
เอาเลยพี่จัด
เพื่อนมึงคุยกัน
เอามึงด่ากันเลย
ใคร
ฮัลโหลฮัลโหลแค่นี้ก่อน
ใคร
พี่จิ๊บอะ
มึงคิดว่ามึงเป็นฮีโร่อะไร แล้วมึงมาช้า
พระเอกจะมาตอนหลังให้พี่
อย่าเพิ่งด่ากูนะรายการเต็มเลยขอโทษ คืออย่างนี้
ไอ้มึงรู้ไหมพวกกูรอมึงตัวเดียว ไอ้ลาก มึงวิ่งไปเลย
ปั่นจิ้งหรีดเลยพี่ปั่นจิ้งหรีด
เยี่ยมเลยไปเลย เอาไอ้
คุ่ช่าปลาไฟดูโอสยบมารโคตรมหาปลัย